อะไรคะพี่
ครับยุงสมัยก่อนเนี่ยสมัยเราแบบยังเรียนอยู่ยังอะไรอยู่ใช่ป่ะ
อืม
บางทีตอนนั้นเฮ้ยเราไปงานแต่งเพื่อนเราไป งานแต่งลูกเพื่อนตอนนี้แบบแล้วก็ไปงานศพพ่อแม่เพื่อน
อืม
ทุกวันนี้แม่งไปงานเพื่อนเพื่อนพี่เพิ่งตายไปงานเรียนอักษรมาด้วยกัน
โอ
เป็นไต้วายตายอายุห้าสิบ
โหเรื่องเศร้าเลยพี่
อืมแล้วพี่ก็เดินทางมามันอยู่ตรังไง
อ๋อค่ะ
เราก็แบบ ตอนนั้นเครื่องมันไม่มีเราก็ขับรถกันไปเรื่อยไปกับเพื่อนด้วยกัน
อืม
พอไปถึงเพื่อนคนนี้คือเรียนมาด้วยกันแล้วตอนที่อยู่หอที่อักษรเนี่ยนอนด้วยกัน
อืมอืม
พอไปถึง
ไงคะ
ถึงวัดเนี่ย
ค่ะ
มันรู้สึกแบบไปถึงมืดแล้วงานสองทุ่มแล้วก็แบบ มันเย็นๆอ่ะมันมืดๆบรรยากาศมันวัดบ้านนอกไฟไม่ค่อยมีแล้วก็เข้าไปแบบ มันรู้สึกแบบบางอย่างแปลกๆไงอันนี้ไม่ได้แบบอะไรกันนะให้
อืม อืม
พอไปถึง หลวงพ่อแบบมีพระองค์หนึ่งก็เดินมาเดินมาแต่ไกลค่อยๆเดินมาเดินมาที่พี่เดินตรงมาที่พี่คนเดียวเลยนะ
อืม อืม
ทักคำแรกอ่ะ
ว่า
พี่อะ ขนลุกทั้งตัวเลยสาบานให้ตายเถอะ
อืมมันยังไงคะพี่
ก็ท่านทักมาคำเดียวพี่แบบเฮ้ย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ท่านทักว่าไงรู้ไหม
ว่า
ฮัลโหล
ฮะ
ฮัลโหล ตกใจพระทักฮัลโหล
อะไรพี่นี่หนูหนูหนูต้องรู้สึกยังไง
มันรู้สึกตกใจไง ไม่ตกใจเหรอพระทัก พระเดินมา ฮัลโหล
โอ้พี่
ฮะ
หนูก็ละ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 ยังไง
จบ
แค่เนี้ย
บ๊ายบาย
เฮ้ยพี่หนูตั้งใจฟังพี่มากเลยโอ้ยพี่ทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่มันเกิดแค่นี้นะพี่
บ๊ายบายลูก บ๊ายบายสวัสดี
<laughs> สวัสดี อะไรวะงง